สวัสดีครับผม เจอกันอีกครั้งครับผมอำนาจโซล่าเซลล์ครับผมวันนี้วันที่ 25 กุมภาพันธ์ 2564 ครับผมสวัสดี FC ทุกๆท่านนะครับผมที่ติดตามรับชมนะครับผมทีมงานอำนาจโซล่าเซลล์นะครับผมไม่ว่าจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับโซล่าเซลล์หรือว่าเกี่ยวกับการเจาะบาดาลนะครับผมวันนี้พามาเที่ยวสวนครับผมวันนี้มาติดตั้งโซล่าเซลล์นี่เลยครับผมที่สวนนะครับผมที่สวนเจ้าของเองเลย น้ำไม่ค่อยพอใช้ครับผมแห้งแล้งมากนะผมน้ำขาดบ่อเยอะครับผมน้ำหนีตัวเยอะ นู่นที่มองเห็นไกลๆนู่นคือชุดโซล่าเซลล์นะครับผมติดไป 7 ปีที่แล้วนะครับผม ก็อาศัยน้ำโซล่าเซลล์จากชุดนั้นแหละครับผมเป็นตัวเลี้ยง พื้นที่ในสวนพืชผักในสวนนะครับผมก็ตอนนี้น้ำบาดาลยุบหายลงไปเยอะครับผมเพราะว่าแย่งกันดูดนะครับผมใครๆก็เจาะ วันนี้มาเจาะใหม่นะครับผมที่สวนเจ้าของนี่บ่อบาดาลบ่อนี้นะครับผมเนี่ย ข้างๆมองเห็นก็เขียวนะครับผม วันนี้จะมาลงเป็นปั๊มเนี่ยครับผมตัว3แรงท่อออก3นิ้วนะครับผม พื้นที่ในเขต แถบภาคอีสานเนี่ยก็ยังไม่ค่อยมีใครทำนะครับผมตัว3นิ้ว3แรงท่อออก3นิ้วนะครับผมวันนี้ แทบจะเป็นเจ้าแรกในตัวจังหวัดก็ว่าได้นะผมที่จะลงตัว3นิ้วนะครับผมที่สวนผมเลยวันนี้ ตัวนี้เป็นตัวปั๊มนะครับผมปั๊มเนี่ยเป็น3แรงท่อออก3นิ้วหลายๆคนนี่อยากเอาไปลงกันเหลือเกิน เหมือนเดิมครับผมก็ฝากบอกลงได้เฉพาะบ่อบาดาลหน้า6นิ้วขึ้นไปนะครับผม4นิ้ว5นิ้วลงไม่ได้นะผมแล้วน้ำต้องดีด้วยนะผมเพราะว่ามันเป็นตัวได้น้ำเยอะ ท่อออก3นิ้ววันนี้ที่สวนก็บ่อเจาะใหม่ก็ถือว่าโอเคครับผมมีน้ำในระดับหนึ่ง ก็ถือว่าน่าจะดูดตัว3นิ้วตัวนี้ได้นะครับผม เดี๋ยวจะพาไปชมนู่นไอชุดโซล่าเซลล์ชุดเก่าหน่อยว่าติดตั้งโซล่าเซลล์ไปแล้ว 6-7 ปีนะผมเกิดผลเกิดประโยชน์อะไรไหมนะครับผมคุ้มค่ากับการลงทุนไหมนะครับผมนู่น มองเห็นไกลๆนู่นครับผมเดี๋ยวพาไปชมใกล้ๆ อันนี้ก็คือแผงโซล่าเซลล์นะครับผมอันนู้นคือบ่อบาดาลมองเห็นไกลๆนู่นครับผมอันนี้คือน้ำไหลเนี่ยครับผมโซลาร์เซลล์ชุดนี้เป็นของผมเองครับผมที่สวนเนี่ยผมติดตั้งมา7ปีเข้าปีที่8ปีนี้นะครับผมก็อาศัยจากไอ้บ่อบาดาลบ่อนี้นะครับผมเป็นตัว เลี้ยงปลาครับผมรดข้าวรดของในสวนพื้นที่20ไร่นะครับผมอาศัยจากบ่อบาดาลบ่อนี้บ่อเดียวนะผมมองเห็นไหมน้ำไหลตรงนั้น ท่อออกนิ้วครึ่งนะครับผมท่อออกนิ้วครึ่งแล้วก็ออกไม่แรงด้วยนะครับผมออกไม่แรง แต่ก็มีพอที่จะเลี้ยงปลาแล้วก็ เลี้ยงพืชผักในสวนนะผมถ้าเอาทำนาทำไร่ถ้าเอาทำนาไม่พอนะผมอย่างพื้นที่ของผมตรงนี้มันบ่อบาดาลบ่อนี้เมื่อก่อนน้ำเยอะมากครับผมเจาะใหม่ๆน้ำเยอะมาก แล้วปรากฏว่าพื้นที่ใกล้เคียงเขาก็มาเจาะตามกันเยอะนะครับผมมีแต่บ่อบาดาลแล้วก็ติดตั้งโซล่าเซลล์ปรากฏว่าน้ำยุบตัวเหลือน้ำน้อยนะผมก็ไหลประมาณนี้ครับผมครึ่งท่อเต็มท่อมั่งนะครับผมแล้วแต่อารมณ์ของมัน ก็ถือว่าไม่เยอะนะครับผมแต่ก็ได้ใช้สอยภายในสวนนะผมพื้นที่20ไร่เนี่ยถือว่าได้ใช้สอยนะครับผมอย่างอันนี้ก็ แผงโซล่าเซลล์ก็ตั้งอย่างเงี้ยละเกะละกะไปหมดนะครับผมเนี่ยไม่ต้องเน้นความสวยงามเนี่ยเป็นโครงไม้นะครับผมแผงก็ไม่เคยมาทำความสะอาดสักทีหรอกก็ไว้อย่างนี้แหละครับผมเนี่ย มีแผ่นแตกบ้างแผ่นดีมั่งครับผมอย่างเมื่อก่อนชุดนี้ที่ผมติดตั้งประมาณ8ปีที่แล้วเนี่ยลงทุนเป็นแสนนะครับผมเห็นแค่นี้นะครับผม เป็นแสนแสนกว่าบาทซื้อทำเองเมื่อก่อนโซล่าเซลล์แพงมากนะครับผมทุกวันนี้มันถูกนะครับผม มันถูกหน่อยหลายๆคนสอบถามมาว่าติดโซล่าเซลล์กับปั๊มน้ำคุ้มไม่คุ้มนะครับผม คุ้มไม่คุ้มมันขึ้นอยู่ที่จุดประสงค์ที่เราทำมือลงมือทำนะครับผมอย่างถ้าท่านเอาไปปลูกรถแค่ดอกชวนชม5ต้น5กระถาง6กระถางนั่นไม่คุ้มแน่นอนนะครับผมแต่ถ้าท่านทำสวนแบบนี้ทำนาทำไร่นะครับผมลงทุนกับระบบปั๊มน้ำแบบนี้คุ้มนะครับผมเนี่ยอย่างอันนี้ถ้าผมไม่ติดโซล่าเซลล์ผมก็ต้องใช้เครื่องปั่นเพราะว่าพื้นที่ของผมตรงนี้มันไม่มีไฟฟ้าเข้ามาถึงนะครับผม เราซื้อเครื่องปั่นไฟเท่าไหร่ซื้อคูโบต้าเท่าไหร่ซื้อมอเตอร์เท่าไหร่นะครับผมมันก็เป็นการลงทุนทุกอย่างนะครับผมอย่างผมเนี่ยผมเลี้ยงพื้นที่ปลูกเป็นสวนเกษตรผสมผสานนะครับผมเนื้อที่20ไร่พื้นที่ตรงนี้ผมก็อาศัยบ่อนี้นะผมก็เกิด ไม่ต้องไปซื้อน้ำมันไม่ต้องเสียค่าไฟนะผมก็ไหลทั้งวันแบบนี้ครับผมถึงว่ามันไม่แรงมันไม่เยอะแต่ว่ามันไหลทุกวันทุกวันนะครับผมเป็นของสะสม อย่างบ่อสระน้ำบ่อนี้นะผมท่วมแมคโครนะครับผมมองเห็นอย่างเงี้ยมีเป็ดว่ายอยู่นะครับท่วมแมคโครปกติเลยถ้าหน้าฝนขึ้นมาถึงริมนี่แหละแต่ตอนนี้มันแล้งนะครับผมดูบรรยากาศรอบๆข้างนี่แล้งมากนะครับผม อันนี้นะครับผมหลายๆคนโทรมาสอบถามเยอะเลยนะครับผมว่าติดโซล่าเซลล์แล้วคุ้มไม่คุ้มครับผมมันขึ้นอยู่ที่จุดประสงค์นะครับผม ถ้าท่านเอาไปทำสวนทำไร่ท่านคุ้มแน่นอน แต่ถ้าท่านเอาไปรดต้นชวนชม ไม่คุ้มนะครับผมปลูก5ต้น6ต้นไปติดโซล่าเซลล์รถไม่คุ้มนะครับผม อย่างนี้นะครับผมพาชมเนี่ยครับผมประมาณนี้เลยเนี่ยแผงก็ไม่เคยมาทำความสะอาดมันหรอกครับผมก็ปล่อยไว้ละเกะละกะแบบนี้แหละ ปล่อยเรื่อยเปื่อยไปครับผมเอาจะมาให้น้ำมันไหลดีก็โอเคครับผมไม่ต้องไปเน้นอะไรมากมายนะครับผมมี อย่างน้อยเราก็มีน้ำให้เป็ดว่ายแหละครับผมเนี่ยอย่างนี้เลยครับผมอันนี้สวนเกษตรของผมวันนี้ก็จะลงเป็นตัว3นิ้วบ่อนู้นนะครับผม ลงท่อ3นิ้วเจาะน้ำใหม่นะครับผมเดี๋ยวรอชมคลิปหลังแล้วกันใครอยากเห็นท่อ3นิ้วในเขตโคราชนะครับผมรอชมคลิปนี้เลย เอาอย่างวันนี้สวัสดีครับผม